แพ้ชนะอยู่ที่ใจ ผู้ปลีศรีสะเกษ ทั่วสุดแคว้นแดนเขตฟุตบอลศรีสะเกษไม่เป็นรองใคร
กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการกูปีเมืองไทยวาไรตี้ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปชมความพร้อมของพลพรรคกูปีอันตรายศรีสะเกษเมืองไทย FC ที่จะลงทำศึกไทยพรีเมียร์ลีกในวันเสาร์ที่ 21 พฤษภาคมนี้ โดยจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของพลังเอ็มโอสถสภาสระบุรี ที่นัดล่าสุดพ่ายให้กับศรีราชาคาบ้าน1-2 ขณะที่ศรีสะเกษเมืองไทย FC บุกไปแบ่งแต้มจากการท่าเรือไทย FC มาได้ด้วยผลเสมอ0-0 ทำให้ 3 นัดในการคุมทีมของรอยเตอร์โมเรรานั้นยังไม่แพ้ใครเลย
แพ้ชนะอยู่ที่ใจ
ซึ่งนัดที่พบกับการท่าเรือนั้นรอยเตอร์บอกว่ามันเป็นเกมที่ยากมากแต่เราก็ทำได้ดีเพราะเรามีปัญหาในเรื่องของสนามที่มีฝนตกลงมาทำให้พื้นสนามเปียกแฉะรวมไปถึงเสียงเชียร์ของทางเจ้าบ้านซึ่งทำให้เราทำงานกันลำบากพอสมควรแต่เราก็มีโอกาสในการทำประตูเช่นกันเพียงแต่เราโชคไม่ดี แต่พวกเราก็พอใจที่มี1แต้มในการที่ออกไปเยือนทีมที่แข็งแกร่งอย่างการท่าเรือ
ถอยถอยเพียงก้าว
เมื่อถามถึงเป้าหมายในการเก็บแต้มที่จะเล่นในบ้าน3นัดหลังจากนี้รอยเตอร์บอกว่าผมยังไม่ได้มองไปไกลถึงขนาดนั้นผมมองที่เกมต่อเกมซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดีเพราะเราจะได้เปรียบในเรื่องของเสียงเชียร์ในบ้านและเราก็จะทำให้ดีที่สุด ซึ่งความพร้อมของทีมก็เป็นไปในทิศทางที่ดีเราพยายามเน้นในเรื่องของพละกำลังการมีสมาธิและการพัฒนาที่ดีของทีมเป็นหลัก รอยเตอร์พูดถึงทีมโอสถสภาว่าโอสถสภาเป็นทีมที่แข็งแกร่งพวกเขามีผู้เล่นที่ดีและมีผู้ฝึกสอนที่ดีเช่นกันเพราะฉะนั้นเราจะไม่ประมาท ในเกมที่จะถึงนี้เราได้ศึกษาเทียบการเล่นของพวกเขา ศึกษาผลงานที่ผ่านมาเพื่อหาจุดอ่อนในการเข้าทำประตูโดยนัดนี้เราจะขาดรูเบนซาเมนที่บาดเจ็บจากนัดที่แล้วและธีรชัยงามเจริญที่ติดโทษแบน แต่เราก็ยังดีที่มีผู้เล่นคนอื่นๆที่สามารถทดแทนกันได้อย่างลงตัว สุดท้ายรอยเตอร์ฝากถึงแฟนบอลว่าเรามีกองเชียร์ที่แข็งแกร่ง ถือเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ผลงานเราดีขึ้นผมอยากให้พวกเขาเข้ามาเชียร์กันเยอะๆเพื่อให้สโมสรศรีสะเกษเมืองไทย FC ของเราประสบความสำเร็จเพราะกองเชียร์ทุกคนถือเป็นผู้เล่นคนที่ 12 อย่างแท้จริง
อ๋อก็ ทีมโอสถเป็นทีมที่ดีครับถือว่า อยู่ในระดับปานกลางครับแต่ว่ามาเยือนศรีสะเกษครั้งนี้ก็ ถือว่ายากสำหรับเขาครับ แต่ เรามั่นใจครับ3แต้มแน่นอน ทีมศรีสะเกษ กำลังใจกำลังมาดีครับขอให้แฟนบอลชาวจังหวัดศรีสะเกษมาร่วมใจร่วมเชียร์ทีมรักของตัวเองด้วยนะครับในวันเสาร์ที่ถึงนี้ครับ3แต้มแน่นอนครับ
ก็โอสถก็เป็นทีมที่ดีทีมหนึ่งนะครับ ก็มีผู้เล่นต่างชาติผู้เล่นไทยที่ดีๆนะครับ แต่ว่า ทีมเราก็ไม่ประมาทนะครับ ก็ฝึกซ้อมกันเต็มที่ครับผมก็มีความมั่นใจทุกเกมนะครับ ที่ได้รับมอบหมายให้ลงเล่นก็ ส่วนตัวก็คือพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับผม เป้าหมายเกมนี้ในบ้านคือเราก็อยากเก็บ3แต้มให้ได้นักฟุตบอลทุกคนก็ฝึกซ้อมเต็มที่ก็อยากทำให้ได้3แต้มครับ แต่ว่า ในวันแข่งขันผลจะเป็นไงก็ ต้องอยู่ที่วันนั้นนะครับผมก็อยากให้แฟนๆชาวศรีสะเกษทุกคนนะครับ ก็มาช่วยเชียร์ทีมเราให้เก็บ3แต้มให้ได้อีก1แมตช์นะครับในบ้านแมตช์นี้ครับผม
ก็ต้องมาติดตามลุ้นกันว่าทีมศรีสะเกษเมืองไทย FC จะทำได้ดีแค่ไหนในนัดที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอสถสภาสระบุรีในวันเสาร์ที่ 21 พฤษภาคมนี้เวลา 18 นาฬิกาที่สนามศรีนครลำดวนสถาบันการพละศึกษาจังหวัดศรีสะเกษ และเราจะทิ้งท้ายกับภาพบรรยากาศเซอร์ไพรส์งานวันเกิดของไพศาล หุนทวีชัยเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมากันครับ
ขอให้น้องมีความสุขมากๆครับผม
ขอขอบคุณเพื่อนๆกับสโมสรนะครับ